สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะน้องฝนก็จะพามาชมสวนผักคุณแม่ค่ะทุกคนช่วงนี้ผักแม่คือออกเยอะมากแล้วนะคะเนาะแล้วก็อ่าคุณแม่เนี่ยปลูกผักขายนะคะ ซึ่งก็มีผักเนี่ยหลากหลายชนิดเลยนะคะ พี่ๆรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างก็มีอยู่นะคะนอกบางชนิดก็อาจจะเคยเห็นบ้างไม่เคยเห็นบ้างนะคะโอ้โหผักสวยมากผักกาดคือแบบอืมสวยสวยผักปลอดสารพิษนะคะ พี่ๆขานี้เราอ่าเก็บมากินไปกินได้เลยค่ะ เช้าๆเนาะอากาศคือแบบดีมากๆเลยค่ะ เช้านี้น้องฝนก็เลยไม่มีกับข้าวก็นี่เลยจ้ะมาสวนผักคุณแม่ค่ะ จะมาเก็บผักเราจะไปทำเมนูอร่อยอร่อยกินกันนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บผักกาดก่อน แล้วก็เก็บนิดๆหน่อยๆอย่าละน้อยอย่าละน้อยอะไรไปนะคะวิสวยผักต่างๆนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เรามารู้จักผักกาดขมก่อนค่ะทุกคน อันนี้จะมีรสชาติก็คือมันจะมีความหอมนะคะ แต่อ่าเรียกว่าผักกาดขมเฉยๆแต่มันไม่ขมนะ อันนี้เอาไปแกงกินก็อร่อยค่ะ น้องฝนก็เก็บไปด้วยเนาะ เก็บไปถ้าผักกาดขาวแล้วก็ผักกาดขมไปด้วยนะคะ อันนี้แกงใส่ไก่กระดูกดำอ่ะอร่อยมาก ชอบมากเลยอันนี้ แล้วก็บนดอยเนี่ยเขาขายไม่แพงนะคะ ส่วนที่อ่าก็ขายอยู่ถ้ามาละถือสวนอ่ะก็ประมาณมัดละเจ็ดบาทอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่แพงมาก ที่เขาขายในตลาดใหญ่ๆตอนเช้าก็นี่แหละค่ะ แม่ก็ส่งให้แม่ค้าคนกลางไปอะไรแบบนี้ค่ะโหยผักกาดกินหอมมากๆเลยนะผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้ หวานชนิดนี้เนี่ยน้องฝนไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรค่ะ แต่ภาษาผู้หนูจะเรียกว่าหมูซอยนั่นเองค่ะ เอาไปแกงก็ได้หรือว่าเอาไปผัดใส่ไข่นี่อร่อยค่ะ นี่เลย อันนี้เนี่ยได้เลยนะคะ หรือว่าเรียกผัดชีลาวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เรียกได้หลาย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 ชื่อเลยอ่ะ โอ้โหดูสิ สีสวยอย่างนี้เลย เดี๋ยวไปผัดใส่กับไข่ค่ะเช้านี้ อากาศดีมีผักหลายๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าผักกาดขาวผักกาดขมแล้วก็ผักกาดกวางตุ้ง แล้วก็จะมีผักอันนี้แล้วก็มีถั่วอะไรต่างๆค่ะ ก็ตามฤดูกาลนะคะ และที่สำคัญชอบตรงที่ว่ามันเป็นผักปลอดสารพิษเราสามารถมาเก็บสดๆเอาไปทำเมนูได้เลยค่ะโอ้นี่เลย มื้อต่อมื้อนะคะ จะได้กินผักแบบสดๆจ้าได้แล้วเก็บไปอย่างละนิดอย่างละนิดค่ะน้องฝนจะไม่เก็บเยอะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้บ้านนะคะ มาเก็บได้ตลอดเลยผักอันนี้ก็อร่อยนะคะ อันเนี้ย อันนี้เอาไปยำกินอร่อยแกงก็อร่อยมาจะเป็นสมุนไพรด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นพริกธรรมชาติค่ะทุกคนเดี๋ยวไปตามน้ำพริกกัน เนี่ยพี่อย่างนี้นี่ต้องไปตามน้ำพริกถึงมันจะอร่อย โอ้ยสวยมากเลย อากาศคือแบบดีสุดๆแล้วก็เช้านี้น้องฝนได้ผักเต็มตะกร้าเลยค่ะ ได้หลายๆเมนูเลยนะข้างหลังก็จะเป็นถั่วนี้นะคะถั่วนี่นี่จะอร่อยมากเลยนะถ้าเอาไปแกงเนี่ยค่ะนี่ มันจะแบบกรอบๆแล้วก็มันจะมีความหอมอยู่ในตัวมันนะคะอันนี้มีถั่วด้วยโอ้โห เยอะแยะเลยข้างบนเนี้ยค่ะ โอ้นี่เต็มไปหมดเลยถั่วเท่านั้นเลย แล้วก็ <laughs> ตะกร้าน้อยของน้องฝน เต็มเรียบร้อยแล้วจ้าเช้านี้อากาศก็ดีเดี๋ยวเก็บที่อีกนิดนึงยังไม่หมดเลยผักนี่คือเขาปลูกตามฤดูกาลช่วงไหนปลูกผักกาดเขาก็จะปลูกผักกาดอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ปลูกขายส่งในตลาดเช้าเทอดไทยค่ะ นี่ได้ผ่าเต็มไปแล้วค่ะได้ผ่าที่น้องฝนต้องการที่จะเอาไปทำเมนูแล้วนะคะทุกคนไว้เดี๋ยวมาให้ชมใหม่นะคะลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย